ค่ะณตอนนี้นะคะเรามายืนอยู่ค่ะกันที่โบสถ์ของวัดหัวสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากมองไปด้านหลังของดิฉันนะคะ ถามจากความรู้สึกเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าเป็นโบสถ์ที่มีความน่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าโบสถ์แห่งนี้นะคะ สร้างจากสแตนเลสค่ะ ตามประวัติแล้วนะคะ โบสถ์ของวัดหัวสวนค่ะ สร้างเป็นแห่งที่สองของประเทศไทยนะคะ ซึ่งโบสถ์หลังนี้แหละค่ะเป็นโบสถ์ที่มีความสวยสุดในประเทศไทยค่ะ และมีความใหญ่ที่สุดของโลกด้วยค่ะ ซึ่งการสร้างโบสถ์เป็นสแตนเลสนี้นะคะ มีรากฐานค่ะมาจากแนวคิดของเจ้าอาวาสของวัดหัวสวนนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยวัดหัวสวนมีโบสถ์ซึ่งเป็นปูนค่ะ และปูนเนี่ยมีเอ่ออายุการใช้งานประมาณหลักร้อยปีนะคะ แต่โบสถ์แห่งนี้นะคะโบสถ์ของวัดหัวสวนค่ะ มีอายุการใช้งานได้ถึงประมาณหลักพันคือ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ปีเลยทีเดียว เพราะว่าสร้างมาจากสแตนเลสนะคะหรือเรียกได้เลยว่าเป็น Amazing Unseen Thailand จริงๆค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ